สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาที่ตลาดต้นไม้สมบัติบุรีนะคะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ก็จะพาทุกคนมาชมนะคะ พอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าตอนนี้ที่สมบัติบุรีนะคะ บอนโบราณลงเต็มเลย เราก็เลยมานะคะ มาจัดให้เลยว่าลงเต็มหรือเปล่านะคะ อันเนี้ยก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าตลาดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตลาดโล่งนะคะ มีที่จอดรถเนาะ โอ้ย ร้านนี้มีตู้บอนด้วยนะคะ มีตู้บอนมาโชว์ด้วย ก็จะมีนี่หงสุวรรณต้นนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็จะเป็น ตัว
จะเป็น
อ๋อ อันนี้คือจอมทัพนะคะ จอมทัพ นี่ต้นนี้เลยมีดอกแล้วด้วย น่าจะเป็นมีหัวเนาะต้นนี้
ค่ะแต่ว่ามันคงจะไม่แบบเต็มก้อนหรอกอาจจะมีแบ่งไปบ้างมั้งก็พี่ไม่แน่ใจ
น่าจะ อ๋อค่ะ ตัวนี้แปดพันห้าร้อยนะคะ
แต่ว่าเขาก็ปลูกมานานมากอ่ะปลูกมาเป็นปีสองปีอะ
ค่ะ แปดพันห้าร้อย ต้นนี้
หนุมาน
หนุมานเข้าเป้าสวย
เข้าเฝ้า
ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะคะ นี่ สี่พันห้าร้อย มีสี่ใบ
แล้วก็มีดอกเออมีใบขึ้นมาใหม่ใบ
อ๋อ มีหลอด กำลังอีกใบที่ห้ามาแล้วค่ะ สี่พันห้าร้อย อันนี้ปลาบู่ทองยังไม่เคยเห็นเลย
<laughs> ค่ะ
อ่าค่ะ นี่ใครรู้จักมั่ง อันนี้ปลาบู่ทอง เดินมาหลายตลาดแล้วนะคะ ยังไม่เจอ อันนี้เพิ่งเจอปลาบู่ทองค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ค่ะ แล้วก็จะมีปีกกินรีต้นนี้ พันห้าร้อย นะคะ ไกรทอง ไกรทองนะคะ สองใบ พันสองร้อย บาทนะคะ ตัวนี้
หนุมานจองถนน
หนุมาน เดี๋ยวนะคะ หนุมานจองถนน ต้นนี้ พันห้าร้อย ค่ะ มีสองใบ พันห้าร้อย นะคะเนี่ย แล้วก็จะเป็นหนุมานออกศึก สองพันหนึ่ง มีสามใบ สามใบแล้วนะคะ อันนี้แม่กุสุมา
ไก่ราชาวดีไก่ตัวงามอยู่แถวๆใกล้ๆกันนะ
ค่ะ นี่ฮองเฮาสวยนะคะเนี่ย
ฮองเฮา
อันนี้ฮองเฮาสวย
อันนั้นอันนั้นไม่ได้ขาย
อ๋อ อันนี้ไม่ขายใช่ไหม ใบใหญ่แล้วอ่ะ สวยค่ะ
จะไปเป็นแม่พันธุ์
ก็จะมีฮกหลง ฮกหลงที่นี่ไม่แพงนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทที่นี่ ราคาจับต้องได้ แล้วก็จะมีนางไหม นางไหม สองพันห้าร้อย ค่ะ ไก่ราชาวดี พันสองร้อย บาท มีไก่ตัวงามด้วย ไก่ตัวงาม พันสองเหมือนกันนะคะ ไก่ตัวงาม
ข้างหลังต้นใหญ่นี่วางได้แล้วล่ะ
อ่า อันนี้ชื่อนางวาลีนะคะ
สวย
นี่ เคยเห็นไหม อันนี้พรรณภาขาเลาะยังไม่เคยเห็นนะคะ นี่เพิ่งเห็นนะคะ นางวาลีต้นนี้สามพันห้านะคะ เป็นกอใหญ่มากนะ
ใหญ่มากเลย
อ๋อ เป็นกอใหญ่มากนะ มีต้นอะไรเยอะแยะเลย นี่ ลูกๆเยอะแยะเลย สามพันห้า
อืมสวย
เอ่อ
ขายแล้ว
ต้นนี้นะคะ เอ่อ พอดีว่าเฮียจะซื้อนะคะ
แม่ค้าไม่ขายแล้วอ่ะ
สามพันห้า แม่ค้าไม่ขายแล้วเสียดายบอก
แม่ค้าเสียดาย
<laughs> แม่ค้าบอกเสียดายแล้วไม่ขายแม่ค้ารักค่ะ
แม่ค้ารัก สวยนะมาดูใบนี่มาดูใบมาดูใบนี่นี่นี่นางวาวาลีอ่ะนางวาลี
นางวาลีก็จะอย่างนี้นะคะ
ดูใบเขา
นี่ก็จะมี เอ่อ ลาย มันจะเป็นเขียวอ่อน เขียวเข้ม แล้วก็จะมีชมพูนะคะ ชมพูเดี๋ยวน่าจะติดมาอีกเยอะอยู่นะคะ
อย่างนั้นก็เดี๋ยวให้แกแคะเลยแค่ตอนนี้เดี๋ยวเอาไป
เออนี่เดี๋ยวเจ๊ก็
อ๋อ อันนี้อนุบาลอยู่
ก็จะมีหลายหลายพัน
ค่ะ หนุมานออกศึก อันนี้ต้นใหญ่น่าจะเป็นต้นแม่พันธุ์
หนุมาน ออกศึกเหมือนกัน
อันนี้หนุมานออกศึกต้นใหญ่นะคะ
อันนี้มีเจ้าของแล้ว
ใบสวย อ๋อ อันนี้เขาเอฟไปแล้ว สวยนะคะเนี่ย
ถ้าสับจังหวัดก็ไปเลยนะ
อันนี้ดอนเจดีนะคะ เอ๊ะ ใครถามหานะ ดอนเจดี
สี่ร้อยแปดสิบ
เท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ มี มี เอฟ
สี่ใบ
ซี ท่านหนึ่งบอกว่าดอนเจดีมีไหม ตอนนี้เรามาหาให้เจอแล้วนะคะ
แล้วก็จะบอกว่ามันหายากมันหายากเนาะ
อยู่ที่ตลาดสมบัติบุรี ค่ะ
แล้วแล้วตัวเองแล้วหนูได้ส่งไหมลูก
บ้านอยู่ดอนเจดี
หนูได้ส่งไหมนี่เจ้ากรุงไกเซอร์
ค่ะ อันนี้
เจ้ากรุงเดนมาร์ก
อันนี้ปะเต๊ะนะคะ หกร้อยห้าสิบบาท
ปาเต้
อันนี้กวนอิม
อืม ค่ะ กวนอิมสี่ร้อย อ่า ราคาไม่ ไม่แพงนะคะ กวนอิมสี่ร้อยบาท ราคาน่ารัก
มันมีมีขึ้นมาอีกหลอดแล้วล่ะ
อืม
กวนอิมเหรอขอดูหลังหลังใบหน่อยนะ
อันเนี้ยสมมุติว่ามีคนทักมาหรือโทรมาเนี่ย เขาสนใจอ่ะ เขาโทรมาจองหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้า
ขอเบอร์โทรได้ไหมคะ
ถ้าให้เขามาเอาได้มาได้ให้เขามาเอาที่นี่ก็เขาอยู่ไกลอ่ะคะ
ไม่ ไม่รู้อ่ะว่า
บางคนก็น่าจะ
เออได้ได้
เขาอยู่
อยู่ไกลเพราะดูทั่วประเทศเลยอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ ถ้าใหญ่ขนาดนี้มันจะส่งยากก็ส่งได้แต่ว่ามัน
ก็ คือไม่ต้องส่งอ่ะให้ให้คนให้คนมาเอา
ช้ำไหมอะ มัน
ก็คือไม่ได้ขายออนไลน์นะคะ
คือ
แต่ว่าเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้เผื่อมีอะไรโทรมาถามได้จองได้นัดรับนะคะ เอ่อ
ขายแล้ว
ต้นนี้นะคะ เอ่อ พอดีว่าเฮียจะซื้อนะคะ
แม่ค้าไม่ขายแล้วอ่ะ
สามพันห้า แม่ค้าไม่ขายแล้วเสียดายบอก
แม่ค้าเสียดาย
<laughs> แม่ค้าบอกเสียดายแล้วไม่ขายแม่ค้ารักค่ะ
แม่ค้ารัก สวยนะมาดูใบนี่มาดูใบมาดูใบนี่นี่นี่นางวาวาลีอ่ะนางวาลี
นางวาลีก็จะอย่างนี้นะคะ
ดูใบเขา
นี่ก็จะมีเอ่อลาย มันจะเป็นเขียวอ่อน เขียวเข้ม แล้วก็จะมีชมพูนะคะ ชมพูเดี๋ยวน่าจะติดมาอีกเยอะอยู่นะคะ
อย่างนั้นก็เดี๋ยวให้แกแค่เลยแค่ตอนนี้จะเอาไป
เออนี่เดี๋ยวเจ๊ก็มาอีก
ฮะ
มาอีกเดี๋ยวมันจะมีเอาลูก
เราว่าจะมาหาอาม่านะคะ อาม่าปิดร้าน บอลอาม่าเยอะเหมือนกัน แต่อาม่าปิดร้านอาม่าไม่อยู่ฮกหลงค่ะ เต็มเลย เนี่ยไม่ใช่แกแยกแล้วเหรอเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยแกแยกแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยนะคะเนี่ย ปีกกินนารี แกแยกแล้ว สวัสดีค่ะ มีนางใหม่ด้วย หลายต้นเลย หงหยก รวยล้นฟ้า แกยังไม่แกะนะ ต้นเนี้ย เมฆขลาค่ะ เคยได้ยินชื่อหรือยังคะ เมฆขลานะคะ เป็นสีแดง เขาติดป้ายไว้ว่าเมฆขลานะคะ ร้านขายอุปกรณ์นะคะ ก็เต็มไปหมดนะคะ อันนี้กวนอู กระถางละเก้าห้าร้อยเก้าสิบค่ะ ก็จะมีเป็นไม้ป่าก้านดำเยอะเลย บอลอยู่แต่ ไม่มีโบราณเนาะ แต่มีไก่สุดสงวน มีอีเหมา มอนสเตล่า ร้อยยี่สิบบาทค่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบ โชคเก้าชั้นใหญ่มาก มีเสือพานนะคะเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบบาท มีเจ้ากรุงไกเซอร์ ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ ร้านนี้ฮกหลง สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สามใบ อันนี้รวยล้นฟ้าตัวนี้เป็นกระดูกเขียวค่ะ ห่อเงินห่อทองนะคะ ห่อเงินห่อทอง ปีกกินรี กระถางนี้ห้าพันเก้าค่ะ อันนี้มันจะเหมือนที่เหมือนฮกหลงนะคะ ที่เป็นตัวเพชรพันล้านนี่คือเพชรพันล้านนะคะ ตัวนี้คือฮกหลงนะคะ อันนี้คือเพชรพันล้านค่ะ โอ้เราเจอนางไหมกระถางใหญ่มากค่ะ กระถางใหญ่ สวยมากกระถางนี้ ราคาอยู่ที่หมื่นห้านะคะ เดี๋ยวให้ชมหมื่นห้ากระถางนี้หมื่นห้า เลดลูเปอร์ อันนี้กระถางละพันเก้าค่ะ ร้านนี้ก็จะมีอีเหนาเยอะค่ะ อีเหนาจะเยอะ ต้นไม้นงนุชนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยนะนี่ค่ะ ตลาดที่นี่นะคะ เปิด สิบโมงนะคะ ปิดประมาณ หกโมงนะคะ หกโมงเย็นนะคะ แต่แนะนำว่าให้มาเสาร์อาทิตย์นะคะ ร้านจะได้เปิดเยอะๆค่ะ จะมีต้นไม้ให้เลือกเยอะ ต้องมาเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ดาวไม่ไม่ค่อยเหลือ
พญาสุรเสนนะคะ เนี่ย อันนี้ถ้าใครตามหาอยู่นะคะ นี่กระถางนี้นะคะ หนึ่งพันบาทนะคะ แล้วก็จะมีต้นเล็ก ต้นนี้แปดร้อยนะคะ พญาสุรเสน วังทองนะคะ อันนี้วังทองค่ะ วังทอง อันกระถางนี้เท่าไหร่คะ
ไหนอ่ะ
วังทองที่
สองพันมันมีสองต้นนะ
สองพัน ค่ะ
มีสองต้น
อืม
อยู่ในกระถางเดียวกัน
ต้นนั้น ต้นนั้น อันนั้นแก้วมังกรนะคะ
แก้วมังกร
ปลาบู่ทอง เมื่อกี้ร้านนั้นเจอแล้ว ปลาบู่ทอง เท่าไหร่คะ ปลาบู่ทองต้น ต้นนี้
พันหก
หนึ่งพันหกร้อยบาท
บอลบอลมีหัวทุกต้น
อืมแล้วก็มีนางไหมนะคะ
ไม่เคยผ่าหัวออก
กุสุมา แล้วก็จะมีหนุมาน ออกศึก ออกศึกเท่าไหร่คะ ออกศึก
อันเนี้ยฮะ
ค่ะ นู่นนะคะ ข้างบนนะ
อันนั้นสองพันอันนี้พันห้า
สองพัน ถ้าใบเดียวนี้พันห้านะคะ
สองสองใบ
อ๋อ สองใบขอโทษทีค่ะ
หนึ่งใบกับหนึ่งหลอด
ขอโทษทีค่ะ สองใบนะคะ พันห้า
ใช่
อืม
อันนี้บอลโบราณเคยเห็นไหม
ค่ะ ไหนคะ
เนี่ย
อันนี้เป็นบอนกาบ
บอลกาบบอลโบราณ
อืม กระถางเท่าไหร่คะเนี่ย
เนี่ยยังไม่ขาย
ยังไม่ขาย มีสามต้นด้วย ใช่ไหมคะเนี่ย
สามต้นต้นละอย่างไม่เหมือนกัน
อ๋อต้นละอย่าง แต่เป็นกาบเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
กาบเหมือนกันเลยนะคนละสี
อ๋อ ค่ะ
ต้องรอให้มันโตกว่านี้มันจะได้สวยๆแล้วค่อยขาย
อืม จองถนนเท่าไหร่คะเนี่ย จองถนน
เนี่ยพันห้า
หนึ่งพันห้าร้อย นี่อันนี้ใครถามหาสุวรรณ
ผงสุวรรณ
อ่าหงสุวรรณนะคะ ตัวนี้หงสุวรรณเท่าไหร่คะเนี่ย
มีใบที่สี่แล้วสามพันสอง
สามพันสองร้อยมีสี่ใบนะคะ อันนี้พิกัดอยู่ตลาดสมบัติบุรีเลยนะคะเนี่ย
ถ้ามาเสาร์อาทิตย์จะมีเยอะกว่านี้
อ๋อ ต้องมาเสาร์อาทิตย์นะคะ เน้นเสาร์อาทิตย์ พญาเสือโคร่งค่ะ แล้วก็จะมี อะไรคะเนี่ย
เนี่ย
ขุน
คุณสีให้คง
อ๋อ อันนี้คือยังไม่เคยได้ยินนะคะ
มันจะคล้ายๆฮกหลงไง
อื
แต่ใบมันจะกัดสีไม่เต็มเหมือนฮกหลง
ม ค่ะ
มันจะกัดสีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อันนี้เพิ่งเคยเห็นค่ะ แล้วก็นางสมยา
ยา
นางสมยานะคะ อันนี้ก็เพิ่ง เพิ่งรู้จักนะคะ นี่เพิ่งรู้จักที่นี่เอง นางสมยา
อ่ะอันนี้มาบอลมาจากสวน มันเขียนมาให้
ค่ะ อืม มี เงินไหลด่างเหลืองด้วย
ใช่เอ้ยเหลืองขาวอันนี้ขาว
เหลืองขาวเหรอคะ ไม่ใช่อันนี้
ไอ้นี่ไหลขาว
ไหลขาวเหรอคะ นึกว่าไหลเหลือง
ไม่ใช่เหลือง
นึกว่าไหลเหลือง กำลังจะแบบว่า ไหลขาวเท่าไหร่คะ เนี่ย
เนี่ย
ไหลขาวปล่อยเท่าไหร่ต้นเนี้ย
เพิ่งเอามายังไม่ปล่อย
ยังไม่ปล่อย กันหนูซื้อมาแล้วสวยมาก
แต่ยังไม่มีหูไงถ้ามีหูมันก็จะแพงอยู่
อืม ค่ะ นี่ต้นเล็กมัน ถ้ามันกัดจริงๆแล้วสวยสวย
สวย
หนูชอบ หนูซื้อมาแล้วค่ะ
ที่ชอบตรงหูมันเท่ แล้วเนี่ย ดอนเจดี
ดอนเจดี เมื่อ
ได้
มาที่ตลาดนี้เจอสามต้นแล้วนะคะ เอฟ ซี ที่ตามหาดอนเจดีนะคะ
แม่กอง เรียกเขาเรียกสั้นๆว่าแม่กองแต่ชื่อเต็มๆธิดาแม่กอง
แม่กองอ๋อแล้วก็มีธิดาแม่กองค่ะ
อ่า
อันนี้เป็น
เกาะเจ็ดสตาร์
เกาะเจ็ดสตาร์นะคะ
ไม่เคยได้ยินนะ
ไม่เคยได้ยินค่ะ
ผมก็ไม่เคยได้ยิน
แล้วก็จะเป็นลูกไม
บอล้มาจากสวนไงเขียนไว้มา
ลูกไม้ อันนี้เหมือนรวยล้นฟ้าเลยนะ เนี่ย
ใช่น่าจะเป็น
รวยล้นฟ้า
ลูกผสมของรวยล้นฟ้า
อืม
น่าจะเป็นลูกไม้
แต่อันนี้เหมือนเจ้าหญิงมากเลย เหมือนคุณหญิงอะ แต่ว่ามันจะ
ลูกไม้น่านะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ไม่รู้จริง
อืม เหมือน ดีเท่าไหร่คะเนี่ย
เนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวนะ
พันสอง
พันสอง
ราคาต่อรองได้หมดเลย
เหรอ เดี๋ยวนะ
มีเป็นได้
แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เขาอยากได้อยู่ เดี๋ยวหนูโทรถามเขา อันนี้ก็มีเป็นลูกไม้เยอะค่ะ มีไก่ตัวงามด้วย ไก่ตัวงามแปดร้อยนะคะ ก็มีนางไหม มีนางไหม มีหงสุวรรณค่ะ องคุลิมาน มีองคุลิมานด้วย องคุลิมานนะคะ นี่ สามพันห้าร้อยบาทนะ ใครสนใจนี่ค่ะ อยู่ตลาดสมบัติบุรีค่ะ ตามหาอยู่ มีไทยนิยมเป็น แล้วก็พระนคร พระนครต้นนี้ สี่พันห้าร้อย นะคะ มหาดไทย อันนี้เพิ่งเห็นมหาดไทย มหาดไทยเท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อมหาดไทยยังไม่ได้ยังไม่ได้ตั้งราคาครับ
ยังไม่ได้ตั้งราคา ทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ อันนี้เป็นทับทิมเม็ดใหญ่ เนี่ยเรา
นี่ยังไม่เปิดนะ
มาวันธรรมดานะคะ ที่เราไม่มาเสาร์อาทิตย์แล้วร้านไม่เปิดนะคะ เราก็แอบส่องนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะว่าจริงๆเขามีบอลเยอะนะ แต่เขาปิดร้าน
เขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์
มา มาเปิดเสาร์อาทิตย์นะคะ
เขาจะเอาของมาลงเสาร์อาทิตย์กันไง วันธรรมดาเขาจะขาย
ก็ท่านไหนอยากมานะ มาเสาร์อาทิตย์นะคะ ค่ะ เรากลับมาแล้วนะคะ นี่ ก็ เอฟ ซี บอกว่าให้รีวิวให้ดูด้วยนะคะ ว่าไปแล้วได้อะไรมา เราได้ดอนเจดีมานะคะ นี่ ต้นนี้แม่ค้าบอก สี่ร้อยแปดสิบ ต่อ สี่ร้อย ยังไงแม่ค้าก็ไม่ลดให้นะคะ ลดให้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ลด ลดให้ สามสิบ บาท ดอนเจดีนะคะ ที่ตลาดสมบัติบุรีมีหลายต้นอยู่นะ แล้วก็ได้ นางวาลีมาค่ะ นี่นะคะ นางวาลี แต่ไม่กัดสีเหมือนต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่ที่เฮียจะเอาต้นนั้น สามพันห้าร้อย นั้นกัดสีออกมีชมพูแล้ว แต่ต้นนี้ไม่กัด อันนี้เขาบอก พันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เราก็ ต่อพ่อค้าไป พ่อค้าเป็น เอฟ ซี พอดีนะคะ ก็เลยลดให้เหลือ แปดร้อย ค่ะ ได้มาสองต้นนะคะ แล้วก็ตลาดสมบัติบุรีนะคะ แนะนำให้ไป เสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าร้านจะเปิดทุกร้าน วันนี้เราแวะไปเป็นวันธรรมดานะคะ เขาก็จะปิดร้าน ตอนนี้บอนสีโบราณนะคะ ลงเยอะเลยหลายร้านทีเดียวที่สมบัติบุรี แต่ว่าก็ปิดร้าน เราตั้งใจไปหาอาม่านะคะ แต่อาม่าก็ปิดร้านเหมือนกัน เลยไม่ได้เจออาม่า คาดว่าน่าจะเจอก็คงจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ ท่านไหนต้องการตัวไหนนะคะ ก็ตามไปดูที่สมบัติบุรีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ กับการปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ